กระเทียมเราไม่ทำมัน
อันนี้กระเทียมเจียวทำเองใช่ไหมคุณยาย
เวลา จ้า เราเอาน้ำมันออกบางคนเขาก็ไม่ชอบมันไง อันนี้เราใส่หมูสไลด์มัน
อืมหมูน่ากินมากนะครับหมู
มันลวกง่ายอยู่แล้ว
หมูลวกน่ากิน อันนี้หมูต้มก็น่ากินเขาเรียกหมูต้มหรือหมูตุ๋นครับคุณยาย
หมูต้มนั่นแหละเราไม่ได้ทำตุ๋นแต่ก่อนเราทำตุ๋นอยู่
หมูต้มนะครับ อ๋อ ถือว่าหมูต้มคุณยายนิ่มมากเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ จ้ะ
กินง่ายครับ นี่ครับหมูชิ้นใหญ่ๆลูกชิ้นก็น่ากินเดี๋ยวดูเส้นกันครับนี่เส้นคุณยายให้เยอะมากครับ นี่ครับน่ากินมากครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะที่นี่อุดรธานีค่ะ และข้างหลังหยินนี่ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ข้างๆนี้ก็คือจะเป็นตลาดบ้านเหล่าค่ะ ทุกคนจ๋า ข้างซอยข้างๆนี้นะคะก็คือ บ้านเหล่าซอยสี่ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวในตำนานค่ะร้านนี้จะบอกว่าเปิดมาแล้วเกือบห้าสิบปีเลยนะคะ ทุกคนค่ะเป็นตำนานของเมืองอุดรเลยค่ะ จะอยู่ในซอยนี้เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรนะคะ เดี๋ยวตามหยินมาเลยจ้าจะแนะนำให้รู้จักนะจ้า
ตอนนี้ผมอยู่กับ ยายยายคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณยายนี่ขายก๋วยเตี๋ยวมา สักกี่ปีครับ
โอ้จำจำปีไม่ได้แต่ก็นานแล้วสี่สิบสามสิบสี่สิบปีแล้ว
ใช่ครับผมกินตั้งแต่ผมเรียนมหาเอ้ยตั้งแต่เรียนมัธยมอ่ะผมว่าต้องมีสี่สิบกว่าปีอ่ะ
กิน ขายตั้งแต่ถ้วยละห้าบาทนั่น
ตั้งแต่ถ้วยละห้าบาท ผมจำได้แต่ก่อนของคุณยายคุณยายขายก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเดียวใช่ไหมครับตอนนี้
<laughs> มันก็ขึ้น ขึ้นตามของเนาะ
ขึ้นตามของใช่ไหมครับ
ของมันขึ้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆทีละห้าบาททีละสิบบาทแล้วก็ แต่เดี๋ยวนี้เขาขึ้นห้าสิบเรายังสี่สิบอยู่
โอ้ครับ โอ้แต่ร้านคุณยายให้เยอะมากเลยนะครับ
ก็กลัวลูกค้าไม่อิ่ม
ครับคุณยายเปิดร้านทุกวันหรือเปล่าครับ
ก็หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์
แต่ว่าอาทิตย์นี้จะหยุด
ครับแล้วปกติ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ๋อหยุดใช่ไหมครับ
เปิดยี่สิบแปด
แล้วแต่แต่ละวันเนี่ยเปิดปิดกี่โมงครับคุณยาย
เปิดสองโมงปิด
เปิดสองโมง
ปิดบ่ายสอง
ปิดบ่ายสอง
บางทีก็ สองครึ่งแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแต่
ถ้าลูกค้ามาบ่ายสองก็
ผมเห็นบางทีบ่ายสามยังมีคนนั่งกินอยู่นะครับคุณยายบางทีผมขับมาบ่ายสามผมก็ยังกินนั่งกินคุณยายเลยเวลาผมไปรับลูกเนี่ย
จะรอไปอีก ก็ แล้วแต่คน
<laughs>
ถ้าคนมาช่วงยังไม่ปิดก็ต่อไปเรื่อยๆถ้าคนเงียบแล้วก็ปิด
ครับ ที่ร้านคุณยายมีเส้นอะไรบ้างครับ
มีเหลืองมีขาวเส้นเล็กมาม่า
มีเหลืองมีขาวเส้นเล็กมาม่า
ลูกค้าก็บอกอยู่ว่าให้ให้ลงแก๊ปโอ้ยทำไม่เป็น
อ๋อครับ
ตั้งแต่โอนเงินก็ยังทำไม่เป็น
ครับเพราะร้านคุณยายนี่ถือเป็นร้านเก่าแก่มากเลยนะครับ
<laughs>
เที่ยงเที่ยงเนี่ยโห นักเรียนนักศึกษาเพียบเลยขวัญใจนักเรียนนักศึกษา อันนี้เป็นหมี่เหลืองนะครับ หมี่เหลืองแห้งใช่ไหมคุณยาย
มีเหลืองแห้งเหรอ
คุณ
มีเหลืองแห้งไหม
แห้งครับ เพราะคุณยายจะให้หมูเยอะมาก ปกติลูกค้าจะเยอะช่วงเที่ยงๆใช่ไหมคุณยาย
จ้าเที่ยงแต่บางวันก็คนกลัวเที่ยงบางทีก็ห้าโมงก็มาแล้ว
อ๋อรีบมากินก่อนกลัว
บางทีก็บ่ายโมง
กลัวเที่ยงโต๊ะเต็มใช่ไหมครับเลยมาตั้งแต่สิบเอ้ยห้าโมงสิบเอ็ดโมงก่อน
ใช่ ส่วนมากคนงานเขารู้เขาจะมาประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่ง
โอ้ย ร้านคุณยายลูกค้าประจำเยอะมากครับ ร้านเก่าแก่ร้านดังเลยครับร้านนี้ ผมจำได้แต่ก่อนคุณยายขายเนื้อด้วยใช่ไหมครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ก่อนจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย ตอนนี้ก็เลยขายเป็นหมูอย่างเดียว
เตี๋ยวเนื้อถ้วยละห้าบาทพิเศษเจ็ดบาทตั้งแต่ก่อนนะ
โอ้ธรรมดาห้าบาทพิเศษเจ็ดบาท เดี๋ยวนี้คุณยายขายแต่หมูอย่างเดียวเลยนะครับ
แล้วก็ ของถูกจ้าเดี๋ยวนี้มัน มัน มันอะไรล่ะตอนนั้นมันเป็นแอทแทกหรือว่าอะไรน่ะ
ครับ
เนื้องัวคนก็กลัว
อ๋อที่วัวเป็นโรคกัน
เออก็เลยเลิกขายก็เลยมาขายหมู
คนก็เลย โรค แอนแทรกตั้งแต่ประมาณสัก โอ้สามสิบสี่สิบปีแล้วนะครับโรคเนี้ยที่เขากลัวกันนะครับคนก็เลยไม่กินเนื้อกันช่วงนั้นใช่ไหมครับ
จ้า
คุณยายก็เลยเลิกขายเนื้อเลยเป็นหมูอย่างเดียว
ก็เลยมาขายหมู อันนี้เอาน้ำซุปไหม
เอาก็ได้ครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับบะหมี่แห้งนะครับหมูนี่หมูเยอะมากครับคุณยาย ตอนนี้เบอร์โทรปัจจุบันเบอร์โทรคุณยายเบอร์อะไรครับ
เบอร์ใหม่ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
อะไรนะ ห้าสี่หก
ห้าสี่หก
เก้าหกเก้าสาม
เก้าหกเก้าสามเดี๋ยวว่าลูกค้าจะได้โทรมาเผื่อมาร้านคุณยายไม่ถูกจะได้ให้เบอร์โทรไว้นะครับ
จ้า
เราสั่งเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวแห้งคุณยายจะมีน้ำซุปให้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่คนสั่งบางคนก็ไม่เอาบางคนก็เอา
อ๋อครับผม
บางทีก็
มาครับ
คอแห้ง
คอแห้งนี่นะครับน้ำซุปหอมกระเทียมเจียวมากนะครับคุณยาย เดี๋ยวผมเอาเป็นหมี่เหลืองแห้งแล้วกันผมเอาพิเศษเลยครับคุณยาย ผมชอบกินหมี่เหลืองแห้งมากร้านคุณยายอร่อย
อันนี้ไม่ให้เขาไม่ให้เขาทำเป็นก้อนไงมันเส้นมันขาด
อ๋อมันไม่สวยใช่ไหมครับคุณยาย
มัน อันนี้เขาม้วนมาเลยแบบนี้มัน
หมูมันก็ขี้ง่ายใช่ไหมครับขี้ลวกลวกง่าย
เอ่อมันเส้นมันยาว
อ๋อครับผม
ถ้าเขาม้วนมามัน ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเส้นมันเขาก็เด็ด เส้นมันขาด
อืมครับผม
เส้นมันสั้นๆ
เดี๋ยวของผมไม่เอาน้ำซุปนะครับผมมากินถ้วยนั้นเลยกินด้วยกันเลยน้ำซุป
ใส่ ซีอิ๊วดำไหม
ใส่ครับผมอันนี้นะตัวอร่อยครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้องใส่ซีอิ๊วดำ
บางคนก็ชอบนะบางคนก็ไม่ชอบ
ผมว่าซีอิ๊วดำนี่มันเหมาะกับก๋วยเตี๋ยวแห้งครับมันหวานหวานดี
บางคน
และสีมันสวยด้วย
บางคนก็ว่ามันขิวมันขม
อ๋อขมขมนิดนิด
อืม
คิ้วคิ้วๆหน่อยใช่ไหมครับคุณยาย
เออบางคนก็ว่ามันหอมคนชอบ
ครับ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งต้องคนก่อนแล้วว่ามันถึงเข้าเครื่อง
อ๋อให้มันเข้าเครื่องเข้าเนื้อ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำมัน ไม่ต้องคนก็ได้มันก็เข้าไปกับน้ำเลย
ครับผม นี่ครับคุณหมูให้คุณยายให้หมูเยอะมากนะครับขนาดถ้วย นี่ผมสั่งพิเศษยิ่งได้เยอะนะครับ เต็มถ้วยแล้วครับหมู หมูนี่จะเป็นหมูตุ๋นกับหมูหมู
หมูตุ๋นกับหมูสด
กับกับหมูสดสองอย่างนะครับ มีลูกชิ้นหมูด้วยใช่ไหมครับ
ลูกชิ้นหมูสามลูก
ครับแน่ขอบคุณครับคุณยาย
ขอบคุณมากค่ะ
ยายต้องใส่เครื่องปรุง นี่ใช่ไหมครับเตรียมเครื่องปรุง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงร้านคุณยายกันนะครับ จะมีน้ำส้ม มีพริกป่นนี่ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้เรียกถั่วคั่วเนาะ ถั่วคั่ว แล้วก็น้ำตาลน้ำปลา แต่อันนี้ครับสำคัญที่สุด ซอสพริกครับ กินกับอะไรก็อร่อยเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาปรุงก่อนนะครับ ถ้วยนี้จะเป็นธรรมดาใช่ไหมธรรมดาสี่สิบใช่ไหมคุณยาย
อ่า
ธรรมดา อันนี้จะเป็นพิเศษนะครับถ้วยนี้ เยอะมากครับ เยอะมาก
อันนี้เครื่องปรุง
เครื่องปรุงครับ
ธรรมดาก็เยอะแล้ว
ธรรมดาก็อิ่มแล้วนะครับจริงๆ เต็มเต็มชามเลยครับคุณยาย
คนงานน่ะธรรมดาเขายังห่อข้าวมากินด้วย
อ๋อ อันนี้เขาใช้แรงงานครับเขาจะกินเยอะใช่ไหมครับพวก
จ้ะเขาจะสั่งไม่ต้องเน้นเนื้อเน้น
อืม
เส้น
เน้นเส้น เน้นคาร์โบไฮเดรต
เส้นกับน้ำ
ครับ
เยอะๆ
นี่ครับ หมูชิ้นใหญ่ๆ ลูกชิ้นก็น่ากิน เดี๋ยวดูเส้นกันครับ นี่เส้นคุณยายให้เยอะมากครับ นี่ครับ น่ากินมากครับ ที่นี่มีน้ำดื่มนะครับ ต้องบริการตัวเองนะครับ คุณยายจะมีถังน้ำแข็งไว้ให้นะครับ แบบนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำเปล่านะครับ
ธรรมดาใส่ซีอิ๊วดำไหม
ใส่ค่ะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
กระเทียมเราไม่ทำมัน
อันนี้กระเทียมเจียวทำเองใช่ไหมคุณยาย
เวลา จ้าเราเอาน้ำมันออกบางคนเขาก็ไม่ชอบมันไง
รู้สึกว่ากระเทียมเจียวของคุณยายหอมมากเลยนะครับ นี่เวลากินน้ำซุปอะครับ หอมกระเทียมเจียวมากเลยครับ
ลูกค้าเขาไม่ชอบมันกันบางคนเขาก็ไม่ใส่มัน
ใช่ครับเขากลัวอ้วนกัน
เขาบอกเขาไม่ให้ลวกนาน
เขาชอบกินเส้นแข็งๆนะครับ
เนื้อลวกเขาว่ามันถึงค่อยหวาน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมาเขาก็ไม่ชอบเนาะ
ชอบลูกหนาๆให้เส้นนิ่มๆ
บอกว่ามันไม่ค่อยสุกจ้ะอันนี้เราใส่หมูสไลด์มัน
อืมหมูน่ากินมากนะครับหมู
มันลวกง่ายอยู่แล้ว
หมูลวกน่ากิน อันนี้หมูต้มก็น่ากิน เขาเรียกหมูต้มหรือหมูตุ๋นครับคุณยาย
หมูต้มนั่นแหละเราไม่ได้ทำตุ๋นแต่ก่อนเราทำตุ๋นอยู่
หมูต้มนะครับ อ๋อ ถือว่าหมูต้มคุณยายนิ่มมากเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ จ้ะ
กินง่ายครับ
ธรรมดา
อันนี้คือธรรมดานะครับ
จ้ะ